วจมันดันวิ่งสวนเข้าไปฆ่าอีกคนนึง
อืม
ตกใจ
เฮ้ย
เฮ้ย ไฟดับแบบไม่เห็นพี่ขวดตายแล้ว
พี่ขวดเป็นตำรวจแล้วปาดอเล็ก
อเล็กอยู่ตรงนั้นนะ
ตาย
เว้ย
ผมเดินไปผมเดินเลยไป
เพราะเห็นอเล็กอยู่ตรงนั้น
พี่ขวดเป็นตำรวจแล้วปาดอเล็ก
ก็ตอนนั้นไฟยังไม่ดับแล้วพอไฟปุ๊บก็เกิด
เดินมาเห็นพลอยขยับ
report เลยพี่
ไม่รู้แหละแต่ว่าพลอย
พี่ขวดเป็นตำรวจผม
เอางี้
เหมือน
ปลอม
ผมโหวต
กระโดด
ตัวเป็นตำรวจได้
เองดีกว่า
จะฆ่าบีมเลยอ่ะ
รอบนี้มีพลอยกับอเล็กใช่ไหม
ใช่ครับพี่
น่าสงสัยสองคนใช่ไหม
แล้วก็พี่ป๊อปด้วยพี่ป๊อปด้วยพี่ป๊อปอยู่ตรงนั้นด้วย
เพราะบ้านจะยิงเหรอ
น้องออมไม่พูดทางแน่
เดี๋ยวหนวกหูแน่ทั้งสองคนเดี๋ยวกูเลือกก่อน โดนหนวกหูแน่มึงผมจะปาดอเล็กต่อหน้าทุกคนเลยนะฮะทุกคนผมหาอเล็กผมหาอเล็กอเล็กยืนอยู่กับคนเยอะๆเลยผมจะหนวกหูใส่อเล็กเลยอเล็กอยู่อเล็กอยู่นั่นอเล็กอยู่นั่นอเล็ก
มีมี
เอออเล็กอเล็กไหนอเล็ก เฮ้ยเขาใส่เกาะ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 ไอ้บ้าเอ้ยเขามีเกาะ ออมน่าจะใส่เกาะให้อเล็กนะเขามีเกาะเว้ย เฮ้ยหาพลอยไม่เจอแม่งเอ้ย
เมื่อกี้พลอยไปหน้ายาน
ก็ผมจะจะไม่ลั่น ที เอ็ม พี ก็ลั่นอะไรไอ้ลั่นพลอยตอนเนี้ยจะหาไม่เจอ
พ่อบ้านเมื่อกี้พ่อบ้านวิ่งขึ้นมาจากทางไหน
อะไร เอ่อ storage storage แล้วก็มีคนดูกล้อง
พ่อบ้านน่ะวิ่งผ่านสโตขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยไม่เห็นศพหรอก
ยังไม่มีนะผมเป็นคนแก้ไฟกับบอทอะ
เอ้า จะแก้ไฟกับพี่บอดได้ไงผมอยู่กับพี่ออมในห้องไฟใช่ไหมน้องออม
ผมแก้ไฟกับบอทนะรอบนั้นอะ
อ๋อ
ตกลงพี่ออมหรือน้องออม
เราโลกเรา
<laughs> โลกอย่าโลก
ก่อนเข้าห้องไฟเล็กมาจากไหน
ผมไปกับน้องออมมาทางขวาครับผมใช่ไหมน้องออม
งั้นแสดงว่าหนึ่งในสองคนนี้ต้องมีคนเป็นนะ
คือผมไปกับน้องออมเลยทางตัดครับ ไม่ได้เป็นเอางี้เดี๋ยวผมจะบอกเลยแล้วกันผมเป็นตำรวจครับผม
อันแน่อเล็กต้องมาวัดกับพี่แล้วล่ะอเล็กเอ
อ่าอ้เล็กอเล็กอเล็กอเล็กเป็นตำรวจอเล็กหนวกหูพ่อบ้านให้ที
ย
คิด
อันแน
เออพ่อบ้านให้ห่น่อย
บ๊อบเธอบ๊อบอยากโดนหนวกหูเอ้ย
อุ้ยแต่ต้องฆ่าออมก่อนนะต้องฆ่าออมก่อนทุกคน ต้องฆ่าออมไม่ได้อ่ะ ให้สักหนึ่งที อยากหนวกหูเหรออยากหนวกหูเหรอ อยากหนวกหู อ้าวอเล็กไหนจะมาหนวกหูพี่แล้วเองหนีไปไหนล่ะอเล็ก
พ่อบ้านเดินข้ามา
ฮะอะไรวะ
ตบอยู่ในห้องไฟฟังผมนะ
ห้องไฟ
พี่พ่อบ้านเดินลงไปคนแรกทางห้องไฟผมยังไม่ได้เดินไปแล้วท่านั้นเองประตูปิดตุ้ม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 แล้วก็เจอศพอยู่ตรงแถวแถวเออห้องไฟ
ผมดูแอดมินนะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเลยผมอะไม่สามารถเดินจากห้องที่ฆ่าออมออมตายตรงไหนนะ
พี่พลอย อยู่ในห้องไฟครับพี่มินอยู่ในห้องไฟส่วนน้องออมอ่ะ
ใช่
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวพี่พูดเองเดี๋ยวจะหาว่าพี่นี่
เหมือนกัน
มีหนึ่งจุดที่ห้องไฟหนึ่งจุดห้องกล้องตอนนี้อยู่หนึ่งจุดอยู่ในห้องชิลถูกไหม
ไม่ถูกห้องไฟมีสามจุด
เรียบร้อย
ไม่ไม่ไม่ห้องไฟมีหนึ่งแล้ว upper มีหนึ่ง
จบเลยนะ
ห้องกล้องมีหนึ่ง
ผมก่อนนะแล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
แล้วผมเป็นตำรวจผมหาเล็กไม่เจอหลายทีแล้ว
ไม่ไม่เจอได้ไงเจอแล้วแต่ว่าผมเอาง่ายน้องออมเป็นหมอน้องออมใส่กอยผมแล้วเขาฆ่าผมทุกคน
ทุกคนฟังป๊อปพลอยฆ่าพี่มีนต่อหน้ามาเลย
งั้นพี่พลอยก่อนพี่พลอย
แล้วเดี๋ยวผมเป็นตำรวจนะผมจะลั่นอเล็กต่อหน้าทุกคน
ผมจะอยู่ให้ก็บ้าแล้ว
อย่าหนีอย่าหนี
สามจุดนะ
ผมเป็นตำรวจผมจะยิงอเล็กอย่าหนีอเล็กหายอ่ะอเล็กหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยอเล็กหายจริงอะเนี่ย ลั่นแม่งเลยฆ่าเองโหวตเองด้วยนักเลงพอเฮ้ยอเล็กน่าจะเป็นโจ๊กเกอร์ทั้งเงี้ย
จอนกับพี่แรมตันแล้วสิ
ไม่ไม่ผมเป็น engineer
อ้าว
อ้าวแล้วจอนเป็นไร
ผมเป็นคนธรรมดา
ฮันแน่
เหลือป๊อปแล้วสิ
เออไง
ป๊อปไม่มีอาชีพก็ถ้าเงี้ย เหลือป๊อปกับจอนทั้งนั้นอ่ะ
ป๊อปเป็นคนธรรมดาครับ
แต่ผมงงมากเลยว่าเอ็นเล็กตายแต่เกมไม่จบ
น่าจะเป็นโจ๊กเกอร์นะพี่ปาดอเล็ก
ผมเลยสงสัยพี่โจเลย
ถ้าเป็นกูไม่โหวตหรอกกูปาดอีกศพหนึ่งก็ได้
ผมเป็นอิมผมก็ต้องปาดแรมตันหัวยานไปแล้วแหละ
ไม่รู้อ่ะอันนี้วิ่งมาปาดอเล็กเลยวิ่งไล่เลยทุกคนน่าจะเห็นน่ะ ผมวิ่งหาอเล็กเลยอ่ะ
เป็น engineer ก็เหลือพี่จอห์นสโนว์แล้วแหละ
ว่าป๊อปนี่แหละใช่
ไม่ใช่
ป๊อปเพราะว่าป๊อปช่วยอเล็กอยู่รอบรอบที่แล้วอ่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยเลย
ไม่ป๊อปบอกว่าอยู่อยู่กับพลอยพลอยบอกอยู่กับป๊อป
พี่จอห์นสโนว์แล้วแหละเพราะคิดว่า
ด้วยป๊อป
ไม่ต้องพูด
เป็นโจ๊กเกอร์โบนะเฮ้ยพี่ป๊อปเป็นโจ๊กเกอร์แน่เลย
ก็เหลือป๊อปแล้วสิป๊อปเป็นคนธรรมดาครับ ไม่ได้ช่วย
ยังไม่
เฮ้ยป๊อปเป็นโจ๊กเกอร์ไอ้บ้า
ผมปลอมตัว
ตำรวจได้ฆ่าเองโหวตเองด้วยนักเลงพอ
ยินดีด้วย พ่อบ้านโดนชุบมือเปิด
โอ้โดนชุบโดนชุบไม่เปิด ไอ้บ้าเอ้ยโอ้ปูอย่างสวยไอ้บ้าเอ้ย
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream สองทุ่มทุกวันเลย